สวัสดีครับ คุณใช่สาย melee หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ปิดคลิปไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Terraria เอ่อ Master Mode Melee อี พี ที่ สิบสอง แล้ว หรือเปล่าวะ น่าจะ สิบสอง แล้วนะ เออ ก็เป็น อี พี สุดท้ายและท้ายสุดนั่นเอง เออ ครั้งนี้ผมจะมาครับ เอ่อ สิ่งที่เรียกว่าสุดยอดที่สุดของที่สุดของสาย melee กัน เออ สุดยอดอาวุธของสาย melee นั่นก็คือ Zenith ครับนะซึ่งอุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะ อ่า เอ่อ ต้องมา craft ที่ Anvil ระดับสองใช่ไหม เออ นี่ เออ ต้องมี Terra Blade เหมียวเมอร์ Star Wars เอ่อ Influx Weaver เอ่อ ดาบฟักทอง ดาบ Seedler เอ่อเอ่ออะไรสักอย่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออก็ประมาณนี้แหละ คุณผู้ชมหลายๆคนคงจะรู้แล้วแหละ เพราะนี่มันคือดาบที่ขึ้นชื่อ อือหือเฮ้ย โอ้โห legendary อือหือฟ้าประทานพร โอ้โห โชคชะตาเป็นใจให้ผม โอ้ สุดยอดมาก ก็ได้มาแล้วนะครับ เอ่อสำหรับ Zenith สุดยอดดาบที่ดีที่สุดของสาย melee นะ เออ มันก็เป็นดาบที่แบบ เนี่ย คงไม่ต้องพูดอะไรมากมาย คือมันปาได้แบบโหดมากๆเลยอะ เออ แต่นานๆทีกูก็จะได้เล่นดาบ Zenith เหมือนกันนะ <laughs> แทบไม่เคยได้เล่นเลย เออ โอ้ย สงสัยต้องเล่นให้หนำใจแล้วแหละเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบความโหดนี้กับบอส Moon Lord หน่อยดีกว่า เอ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ต้อง craft นี้ด้วย เออ ชุดเกราะชุดเกราะ เราจะได้เป็นสาย melee แบบเต็มเต็มตัว เออมันต้อง มันต้อง มันต้อง craft ที่แท่นนี้แท่นนี้ เออ แล้วก็มาครับ นี่ โอเค เออสิ่งที่ผมต้อง craft คืออะไรบ้างเอ่ย เอาแค่ชุดเกราะก็พอแล้วเนาะ ชุดเกราะของโซล่า เออสิ่งนี้ก็ ก็แร่ Moon Lord เนาะ แล้วก็ Solar Fragment craft มา craft มา craft มา อุ้ยเหลือนะเนี่ยแร่ทำ pickaxe หน่อยไหม ทำ pickaxe หน่อยก็ได้ โอเค อันเก่าจะได้ทิ้งไป นี่ชุดเกราะโซล่ามาแล้วครับ อึบอึบอึบโอ้โห defense เอ้า อ๋อโอเค <laughs> defense เยอะ defense เยอะกว่ากัน <laughs> นึกว่า defense เท่าเดิม ผมเหมือนจำไม่ผิดว่า part ที่แล้วมันก็ร้อยสิบแปดไม่ใช่เหรอวะ อืม โอเค ชุดเกราะนี้มันรู้สึกจะมีความสามารถคือมันจะพุ่งได้ใช่ไหม เออ พุ่งได้เนี่ย แบบมันจะมีไฟแดงๆเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ของเสาโซล่า เอ้ยไม่ใช่ของชุดเกราะโซล่า รู้สึกรู้สึกเวลาชนมันจะตุ้มด้วยใช่ไหม ไหนกันลอกเฮ้ยจะมาตัวนี่ เอ้ยชนได้กี่ครั้งวะน่าจะประมาณสามครั้ง เออสอง สามอุ้ย สี่อุ้ยสี่ครั้งเลยเหรอ ใช่ไหมแล้วก็รอมัน cooldown เนี่ย มันก็จะกลับมา เออเกาะหนึ่งเกาะสอง ใช่ไหมมันดูยังไงวะอ๋อเป็นหนามเนี่ยหนามมีสามอันละแง่งๆมันออกมาเนี่ย อ้าวทำไมมีแค่สามแง่งวะเมื่อกี้ชนได้สี่ครั้งไม่ใช่เหรอหนึ่งโอเคเหลือสองแง่งเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออโอเคกลับมาสามแล้วอันหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามเรียบร้อยชนได้สามทีนะมาเตรียมตัวครับเออเราจะใช้สุดยอดดาบ Zenith กันเอ่อของก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะอืมก็ประมาณนี้แหละ อ่าทุกอย่าง off เป็น defense อยากจะ off เป็น melee speed มากเลยนะแต่ว่าเอ้ยแต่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 ดาบ Zenith มันมัน melee speed โอ้โห คุณผู้ชมดูผมทำ damage แป๊บเดียวมือมันแตกโอ้โหไม่คิดว่ามันจะโกงขนาดนี้นะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตารอดูตาตาเปิดตาเปิดหมุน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 จะจะแตกก่อนที่เลเซอร์จะยิงไหมจะแตกก่อนที่เลเซอร์โอ้โหเลเซอร์ยิงก่อนวะเรียบร้อยเสาเอ้ยตาแตกอีกหนึ่งทีตาแตกอีกหนึ่งดวงฟาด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 โอ้โห โอ้โห นี่บอสเหรอเนี่ยโอ้โห นี่อะไรครับเนี่ยดาบอะไรมันจะโกงขนาดนี้อือหือเฮ้ยมันมันมันโกงขนาดนี้เลย <laughs> อาวุธอื่นมันเทียบไม่ติดเลยเนี่ยไอเทล่าพิทมาอะไรเงี้ยลาดปีซึมแม่งเทียบไม่ติดเลยเออสาย melee เขาสุดจริงก็ประมาณนี้นะครับขอจบเออซีรีส์สายโจมตีระยะใกล้ไว้เพียงเท่านี้นะซีรีส์น่าจะเป็นสายอะไรก็อยากให้คุณผู้ชมฝากติดตามด้วยนะผมก็ไม่รู้ด้วยนะว่าผมจะมีเวลาทำคลิปอีกตอนไหนเพราะว่ามหาลัยผมใกล้จะเปิดแล้วนะถึงจะน่าเศร้าแต่ก็อาจจะลงคลิปน้อยลงนะครับขอให้คุณผู้ชมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเออสาธุสาธุสาธุ กูมาอวยพรอะไรเนี่ยฮะ